ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับพบกับผมบัวเธอเนาะวันนี้ผมจะมาสอนรับแว่นตาของอีเวนต์เอ่อ Vans เนาะซึ่งมันไม่ใช่อีเวนต์นะแต่ว่าวิธีการรับเนี่ยมันเหมือนโค้ดในเว็บไซต์นั่นเอง ก็วิธีการรับนะครับ ให้เราเข้ามาในหน้า vans dot com นั่นเองนะฮะหรือว่า vans dot com ครอบครัวอะไรสักอย่างนี่แหละเออแต่ผมจะทิ้ง link เว็บไว้ด้านล่างเนาะโอเคพอเราเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดคำว่าเข้าร่วมกับครอบครัวนะครับ แล้วก็ให้ใส่ชื่อจริงนามสกุลที่อยู่อีเมลรหัสผ่านแล้วก็รหัสไปรษณีย์นะครับ แล้วผมจะตัดตอนผมทำเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดเข้าร่วมเดี๋ยวนี้นะครับ ให้กดเข้าร่วมเดี๋ยวนี้เนาะ ไม่รู้เป็นไรนะของผมกดต้องกดสองรอบนะกด หนึ่งรอบเนี่ยมันไม่ติดนะฮะ โอเคนะครับ พอเรากดเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะให้เราเลือกร้านค้าเลือกขนาดของเท้าแล้วก็เลือกอายุเนาะให้เรากดมั่วไปเลยนะครับ มันไม่เสียหายหรอกครับ ให้กดมั่วไปเลยนะฮะ ให้เขียนมั่วๆไปเลยนะครับ ติ๊กมั่วเลย และอันสุดท้ายเนี่ยก็คือให้เราเลือกกิจกรรมที่เราชอบนะครับ อันนี้จะเลือกมั่วหรือจะไม่มั่วก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะฮะ โอเค พอเราเลือกเสร็จให้เรากดเสร็จสิ้นนะฮะ พอเรากดเสร็จสิ้นแล้วมันจะบอกว่าดีมากอะไรอย่างนี้นะฮะ ให้เรานั้น เอ้ยอันนั้นมันอันเก่านี่ไอ้คำว่าดีมาก ก็ให้เราเนี่ยรอพอเรารอแล้วขึ้นเมนูอย่างนี้แล้วให้เรากดเลื่อนลงนะฮะ หารูปแว่นตาเนาะ แว่นตา Roblox นะฮะ ให้เรากดโหลดเพิ่มนะครับ ถ้าเกิดในหน้าแรกเราไม่มีนะ งั้นผมจะเจอแวบๆนะครับ ผมขอเวลาหาก่อนนะครับ อันนี้นะครับ Vans World Roblox เนาะ ให้เรากดติ๊กไปเลยนะ มันจะบอกว่าไอเทมเสมือนจริงสุดพิเศษบนนี้นี่นะ Roblox ก็ให้เรากด ให้เราเลื่อนลงมานะฮะ เลื่อนลงมา ไปหน้าอันสุดท้ายอ่ะ มันจะมีคำว่าแลกตอนนี้ให้เรากดเลยนะครับ พอเรากดเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรา กดคำว่า เอ๊ะ ให้เราคัดลอกโค้ดเนาะ ซึ่งโค้ดมันก็จะอยู่ตรงคำว่านี่คือรหัสของคุณเนี่ยนะ ให้เรากดคัดลอกโค้ดเลยนะครับ และให้ไปหน้าเว็บ roblox dot com slash redeem นั่นเอง หรือว่าเป็น Roblox นั่นแหละ ให้เรากดรหัสที่ว่าเราเนี่ยคัดลอกมานะ ใส่เข้าไปในนี้เลยนะครับ แต่ของผมใส่ไม่ติดเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้ไปคัดลอกใหม่แล้วเนาะ นี่ให้เราใส่โค้ดไปเลยนะครับ เอาใส่สองครั้งเฉย เดี๋ยวลบใส่ใหม่ก่อน นี่ อันนี้นะครับคือโค้ดของผมเนาะ ก็ไม่สามารถก๊อปโค้ดผมได้นะครับ เพราะผมใส่แล้วเนาะ ให้เรากดไถ่ถอนนะครับ พอเรากดไถ่ถอนเนี่ย เราก็จะได้ไอเทมเสร็จแล้วเนาะ ก็วิธีการรับไอเทมแว่นตาของ map vans ไม่ใช่ map vans อีกของเว็บ vans ก็มีเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมเข้ากลุ่ม Discord ซื้อเสื้อผมแล้วก็กดติดตามแฟนเพจด้วย ก็สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ